สวัสดีครับพี่น้อง มาดูเมนู เครื่องปรุงใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เมนูมีมะขามด้วย เห็นแวบๆนะครับ อึ่งไข่อึ่งไข่ ขอบคุณนะครับ FC จากร้อยเอ็ด ตัวไข่ครับพี่น้อง สูตรเด็ดเหมือนเดิมครับนี่ขาดไม่ได้ครับปลาร้าแซ่บปากแดง ตอนนี้กำลังรอน้ำเดือดนะครับ เครื่องปรุงก็ใส่ตาม ประเพณีที่ผ่านมาครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก <coughs> เติมมาด้วยมะขาม ต้มอึ่งนี่ ออกส้มจักหน่อย มันสิแซ่บครับ แล้วเมนูต่อไปนะครับ ป่นเห็ดตะไคร้ป่นเห็ดไข่ป่นเห็ดไข่ ผักเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือ เมนูที่ทำเสร็จไปแล้วนะครับ แกงเห็ดแกงเห็ด แกงเห็ดรวมนะครับเห็ดไข่เห็ด น้ำผึ้งเห็ดหน้าขาวเห็ด หน้าแดง อันนี้คือเมนูที่ทำมาเสร็จไปแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายทำไว้ เนื่องจากกล้องมีปัญหา นะครับ โดยเชฟผู้เชี่ยวชาญ ด้านอาหาร เชฟผู้เก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง เครื่องปรุงตอนนี้รอน้ำเดือดนะครับรอน้ำเดือดรอน้ำเดือด ใกล้แล้วครับ น้ำใกล้เดือดได้ที่ตอนนี้เราก็จะมาเตรียม เครื่องปรุง ข้างๆนี้ก็ใส่ไปหมดแล้วนะครับ ส่วนผมก็จะใส่ใบ แมงลักด้วยนะครับ ลองดูครับมันอะไรมันหอม สามารถใส่ได้ ผักตัวนี้กำลังงามพี่น้องแต่จะไปใส่เยอะครับใส่พอประมาณพอประมาณ นี่ใบมะขามอ่อน ลงเครื่องมาเลยนะครับ ใบมะขามอ่อนผักตู นี่นะครับพอน้ำเดือดได้ที่แล้ว ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ไปเลย อึ่งประมาณ1 กิโลครับ1 กิโล ผ่านไป นะครับ โอ้โห มาดูความ เป็นไข่ของอึ่งนะครับ สุดยอดครับพี่น้อง ฉีกจมน้ำจักหน่อย ตาสีกีดีกระดาเลยครับ ฟิตมานะครับส่งเครื่องฟิตมา พอเดือดได้ที่สักหน่อยแล้วก็ใส่ใบมะขามอ่อน นี่ครับพี่น้อง ไม่เปรี้ยวมากครับก็ ถือว่า ให้มีรสชาติกลิ่นใบมะขาม อึ่งไข่อึ่งไข่ โรยหน้า 3 เมนูครับ เมนูที่3ก็คือจะทำป่นเห็ดป่นเห็ด เตรียมเห็ดไว้แล้วครับ เตรียมไว้แล้ว ได้ป่นหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง ผักทั่วเกี่ยมก็มี โอ้หลายอย่าง อันนี้ น้ำยากะทิ ทางบ้านนะครับขอบคุณคุณยายยายพองตะพันนะฮะ เอามาฝากบ้านใกล้เรียนเคียงกัน เมนูนี้นี่สิ ปีหนึ่งเลยนะครับว่าท่านได้กินครับพี่น้อง นี่ตอนนี้น้ำเดือดแล้วก็ตักน้ำคาวฟองออกนิดนึง เรียกว่าน้ำฟอง ที่มันเป็นฟองนะครับพี่น้อง ฟองฟอดฟองฟอดอย่างนี้คือ ไว้ดูครับตักออก หอม เดือดเต็มที่ แซ่บนัวแซ่บนัว ในครัวจะร้อนนิดนึงครับเพราะว่าของเยอะ น้ำยาขนมเส้นมันจะแซ่บแต่ว่า ผักกาดผัก แมงลัก มีพร้อม ได้เดือดเลยครับ เอาละพี่น้อง มองเห็นความจริงริบหรี่แล้ว ตักฟองมันออกเลยพี่น้อง กินแล้ว สุดๆ สุดๆ ไปเลย ความแซ่บ ควันออกค่อยๆ แล้ว
ไซยาไนด์
ก็จะแซ่บเลยวะ นี่พี่น้อง มาเด้อแกงเห็ด
ข้าวใส่
ขอบคุณ FC นะครับ อยู่ชลบุรีก็ได้กินเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดครับ แกงเห็ด เอาละครับ สุดยอด มา ถึงเราน้ำเดือดแล้ว ช่วงปิดท้ายคลิปนะครับพี่น้อง ตักฟองมันออกครับ ฟองเขาเรียกว่าฟองพี่น้อง
อร่อยมาก
ตักฟองออกแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปต้มสัก 3 นาทีนะครับ 3 นาทีก็มีแฮง อึ่งเปื่อยจักหน่อยครับพี่น้อง ตักฟองมันออกพี่น้อง เอาละบาดนี้ น้ำเดือดเข้มข้นมาครับพี่น้อง มากินนะกัน มากินนะกัน ชิมรสชาตินะครับ
น่ากินมาก
โอ้โห เอาละครับพี่น้อง เรียบร้อย มากินด้วยกันนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ